สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมเนาะมาอัปเดต แล้วก็มาดูปัญหานะคะที่เกิดกับผักชีค่ะว่าเขามีโรคอะไรบ้างนะคะต้องมีคุณผู้ชมหลายท่านแน่เลยที่เพาะผักชีแล้วงอกอยู่นะคะบางคนก็เพาะไม่งอกเลยนะคะพองอกขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมัน มันเป็นใบไหม้หรือไม่มันก็เน่ายุบไปเลยค่ะคุณผู้ชมมันมีสาเหตุค่ะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ ผักชีค่ะเป็นพืชที่คนไทยเรานะคะนิยมมากแล้วก็รู้จักกันมากด้วยนะคะนำมาปรุงรสแล้วก็แต่งกลิ่นค่ะเป็นเครื่องเคียงใช้รับประทานนะคะทั้งใบทั้งก้านลำต้นแล้วก็รากค่ะอาหารไทยส่วนใหญ่นะคะเขาจะชอบเอาผักชีนะคะมาโรยหน้าค่ะคุณผู้ชมนอกจากประกอบอาหารแล้วเนาะเขายังมีสรรพคุณนะทั้งสมุนไพรด้วยค่ะช่วยย่อยอาหารบำรุงกระเพาะขับลมขับพิษนะคะแก้หวัดขับเหงื่อลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็แก้ไฟลามทุ่งนะคะ ตับอักเสบลดอาการบวมข้อ เรานำมาต้มนะคะดื่มแก้ไอได้ด้วยค่ะที่สำคัญแก้สะอึกได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหประโยชน์เยอะมากเลยนะคะสำหรับผักชีค่ะแต่ว่าก็มีปัญหานะคะสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านที่ปลูกค่ะ แล้วก็เน่ายุบไปเลยใบไหม้นะคะเกิดจากอะไรจะแก้ไขยังไงเดี๋ยวเราไปแก้ไขพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มพามาอัปเดตนะคะผักชีที่แม่จิ๋มเพาะไว้แล้วนะคะนี่สิบกว่าวันแล้วค่ะตอนนี้งอกกำลังงามเลยนะคะแต่ใบจริงนะคะ ยังไม่มาใกล้ที่จะมาแล้วอันนี้ก็มาสองใบแล้วค่ะใบจริงเขาจะมาประมาณ สามถึงสี่ ใบแล้วก็สามารถที่จะแบบว่า บำรุงใส่ปุ๋ยได้นะคะ แล้วก็มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์สอบถามแม่จิ๋มเนาะว่าเนี่ยค่ะเวลารดน้ำนี่แม่จิ๋มเพิ่งรดน้ำไปให้เห็นเห็นเลยนะคะนี่ เวลาเรารดน้ำเนี่ยผักชีเขาจะชอบลูดติดดินไปเลยนะคะ วิธีแก้ไขปัญหาก็คือว่าเวลาเราปลูกใส่กระถางก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ขอบกระถางเนี่ยให้มันสูงนิดนึงนะคะเขาจะได้แบบว่าเนี่ยเนี่ยค้ำยันแบบนี้นะคะนี่ได้เลยจะไม่ค่อยล้มเท่าไหร่แต่ถามว่าโดนน้ำแล้วมันล้มเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมไม่นะคะเดี๋ยวเขาก็เด้งกลับคืนมาเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าลำต้นของผักชีเนี่ยเขาจะอ่อนๆนิ่มๆเนาะ เวลาโดนน้ำเนี่ยเขาก็เลยล้มค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ฟื้นคืนมาตั้งตรงเหมือนเดิมค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งในการแก้ไขปัญหานะคะ ในการรดน้ำเนี่ยที่ผักชีมันล้มเนี่ยนะคะ ก็คือให้ใช้ฝักบัวที่เป็นละอองเล็กๆเป็นรูเล็กๆนะคะ แล้วก็รดแบบว่าตรงโคนต้น ไม่ให้รดแบบว่าข้างบนโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นการนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆสำหรับการแก้ไขปัญหาเวลารดน้ำนะคะ แต่มันก็จะมีบ้างอะค่ะ มันก็ล้มเป็นปกตินะคะสำหรับผักชี พอเราเพาะนะคะ ผักชีเขาเริ่มที่จะงอกมาแล้วเนี่ยค่ะ เริ่มที่จะโตนะคะ ก็จะเจอปัญหาค่ะว่าทำไมเอ๊ะ มัน ก็งอกอยู่เนาะ ต้นกำลังงามอยู่ทำไมอยู่ดีๆนะคะ พอเริ่มที่จะโตมีใบจริงเนี่ยค่ะ ทำไมใบมันเป็นไม่ไหม้แล้วทำไมมันเน่านะคะ มันมีสาเหตุค่ะคุณผู้ชม ก็คือเกิดโรคนั่นเองนะคะ ต้นกล้าบางทีแบบว่าเขาก็จะ เน่าไปเลยอะค่ะ หลังจากที่เราแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการรดน้ำผักชีไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มีคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาคอมเมนต์สอบถามแม่จิ๋มอีกเหมือนกันค่ะว่าแม่จิ๋มคะทำไม ต้นกล้าพอเขาเริ่มที่จะโตเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็งามๆค่ะ ทำไมอยู่ดีๆมันเน่าแล้วก็ยุบไปเลยค่ะแม่จิ๋มนะคะ เขามีสาเหตุค่ะคุณผู้ชม สาเหตุเกิดจากอะไรคะ เชื้อรานั่นเองค่ะ แล้วเชื้อราเนี่ยเขาทำให้ให้ให้ผักชีของเราเนี่ยค่ะ เกิดโรคมีอาการยังไงกันบ้างนะคะ เขาก็จะมีโรครากเน่าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กล้าเน่ายุบนะคะ ใบไหม้ใบจุด ใบเหลืองนะคะ นี่เป็นอาการที่เกิดจากเชื้อราทั้งนั้นเลยค่ะ เชื้อรามาจากไหนคะ มาจากในดินนั่นเองค่ะคุณผู้ชม พอเราทราบแล้วนะคะ ว่าเชื้อรามันอยู่ในดินใช่ไหม ตอนเราเพาะใหม่ๆนะคะ เราต้องทำดินให้ดีๆ ไม่ให้ดินมีเชื้อราค่ะ โดยการใช้ปูนขาวนะคะ ผสมตอนปลูกค่ะ หรือไตรโคเดอร์มาก็ได้ค่ะ เชื้อราเขาก็จะมีหลายตัวนะคะ คุณผู้ชม อย่างเช่น เอ่อ ไฟทอป ทอร่านะคะ ไลทอกโทเนีย พิเทียม พูซาเรียมนะคะ ถ้าแม่จิ๋มพูดผิดก็ขออภัยนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดมันก็แตกต่างกันเนาะ แตกต่างเพราะอะไร แตกต่างจากพื้นที่ค่ะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน เชื้อราเขาก็เกิดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะอาการก็จะคล้ายๆกันค่ะ แม่จิ๋มเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมนะคะ หลายท่านเลยประสบปัญหานะคะ อาการเดียวกันเปียบเลยนะคะ วิธีแก้มีไหมคะ แม่จิ๋มมีค่ะ ก็เริ่มจากการเตรียมดินปลูกนี่นะคะ กำจัดเชื้อราในดินก่อนอันดับแรกนะคะ ถ้าปลูกในกระถางนะคะ ดินที่ปลูกเนี่ย แม่จิ๋มส่วนมากก็จะใส่ปูนขาวลงไปผสมด้วยนะคะ เพื่อกำจัดเชื้อราต่างๆเลยค่ะ ป้องกันตั้งแต่เริ่มแรกเลย ผักชีแม่จิ๋มก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ พอต้นกล้าโตขึ้นมาเขาก็จะเขียวงามแบบนี้เลยค่ะ ไม่เน่าไม่ยุบค่ะ นี่จะเป็นผักชีที่ต้นโตแล้วนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ใบเขียวงามมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีใบไหม้ค่ะ เพราะว่าดินเขาดีนะคะ แม่จิ๋มปรุงดินดีเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ผักชีงามๆแบบนี้เลยนะคะ วิธีแก้ไขปัญหาไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ มีค่ะ แต่ว่าเราเริ่มตั้งแต่ตอนปลูกครั้งแรกเลยนะคะ ทำยังไงให้ดินไม่เกิดเชื้อราเนาะ อันนั้นก็อันดับแรก วิธีที่สองนะคะ ง่ายที่สุดนั่นก็คือ อย่าปลูกผักชีในที่ที่เดิมซ้ำๆนะคะ เพราะว่าดินเขาอาจมีเชื้อราแล้วเรามาปลูกอีกเงี้ยค่ะ เขาก็จะเกิดโรครากเน่าเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็เราไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวนะคะ ให้เป็นเวลานานๆค่ะ เราควรที่จะสลับกับพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักชีวภาพบ้างนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดินแน่นแข็งเป็นกรด ผักชีเขาก็จะได้รับแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าดินเขาจะเอ่อเสื่อมคุณภาพนะคะ แล้วก็บล็อกปุ๋ยเอาไว้ส่งผลให้ผักชีของเราอ่อนแอ ง่ายต่อการเข้าทำลายของเชื้อราแล้วก็โรคพืชนั่นเองค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกผักชีแล้วโรคเขาเกิดขึ้นมาทีหลัง ไม่ได้เป็นทั้งแปลงทั้งกระถางนะคะ ก็คือหาน้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่กำจัดเชื้อราได้อย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หรือไม่ก็น้ำ อี เอ็ม อะไรพวกนี้ค่ะ ไตโคเดอร์มานะคะ มารดค่ะ เพื่อที่กำจัดเชื้อราในดิน อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แก้ไขปัญหาโรคผักชีนะคะ ก็ลองทำกันดูค่ะ สะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชมนะคะก็ลองทำตามที่แม่จิ๋มแนะนำดูนะคะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ เริ่มจากการเตรียมดินปลูกเลยค่ะ เราจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เวลาปลูกผักชีค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel นะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ